สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอทีดีมีคำตอบ IT e-learning ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาสรุปประเด็นนะคะ การนับสิทธิ์ต่อเนื่องนะคะ ว่ากรณีที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ เพิ่งเปลี่ยนทางเลือกนะคะ จากทางเลือกที่ หนึ่ง มาทางเลือกที่ สอง และที่จ่ายทางเลือกที่ หนึ่ง มานับสิทธิ์ต่อเนื่องไหมจะเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับไหมนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาอธิบายและหาคำตอบในประเด็นนี้กันนะคะ สำหรับการจ่ายเงินสมทบตามที่ทราบกันดีผู้ประกันตนทางเลือกที่หนึ่งนะคะ เราจะจ่ายเงินนะคะ เจ็ดสิบ บาทต่อเดือนนะคะ และทางเลือกที่สองจ่าย หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน ซึ่งจะมีส่วนต่างของเงินที่จ่ายอยู่ สามสิบ บาทนะคะ และ สามสิบ บาทมีข้อเหมือนและข้อแตกต่างกันอย่างไรกับสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับนะคะ เราไปดูสิทธิประโยชน์แรกนะคะ สิทธิประโยชน์กรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยไม่ว่าจะเป็นทางเลือกที่หนึ่งหรือทางเลือกที่สองนะคะ เราต้องจ่ายเงินสมทบมาแล้ว สาม ใน สี่ เดือนนะคะ โดยในกรณีที่นอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาลตั้งแต่ หนึ่ง วันขึ้นไปมีใบรับรองแพทย์นะคะ รักษาตัวในโรงพยาบาลนะคะ ก็จะได้วันละ สามร้อย บาทนะคะ ถ้ากรณีหมอให้กลับไปรักษาตัวที่บ้านต่อนะคะ มีใบรับรองแพทย์ให้อยู่ตั้งแต่ สาม วันขึ้นไปก็ได้วันละ สองร้อย บาทนะคะ ไม่นอนพักรักษาตัวเป็นกรณีหมอนัดก็ได้ครั้งละ ห้าสิบ บาท ไม่เกิน ปีหนึ่งไม่เกิน สาม ครั้งนะคะ แล้วก็ในกรณีที่นอนพักกับไม่นอนพักเบิกเงินทดแทนการขาดรายได้ ปีหนึ่งไม่เกิน สามสิบ วันต่อปีสำหรับทางเลือกที่หนึ่งและสองนะคะสำหรับสิทธิการรักษานะคะ เราใช้สิทธิบัตรทองบัตรประกันสุขภาพที่มีอยู่ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ จะไม่คุ้มครองการรักษาพยาบาลนะคะ ต้องใช้สิทธิบัตรทองหรือบัตร สามสิบ บาทนะคะ สำหรับสิทธิประโยชน์ต่อมาก็คือสิทธิประโยชน์กรณีทุพพลภาพทางเลือกที่หนึ่งและสองเหมือนกันนะคะ ขึ้นอยู่กับการจ่ายเงินสมทบ ถ้าจ่ายมาแล้ว หก ใน สิบ เดือนก็ได้รับเดือนละ ห้าร้อย บาทเป็นเงินทดแทนการขาดรายได้นะคะ แล้วก็จ่ายมาแล้ว สิบสอง เดือนใน ยี่สิบ เดือนก็ได้เดือนละ หกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ จ่ายเงินสมทบมาแล้ว ยี่สิบสี่ เดือนใน สี่สิบ เดือนก็ได้ แปดร้อย บาทนะคะ จ่ายมาแล้ว สามสิบหก เดือนใน หกสิบ เดือนก็ได้ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะคะ ระยะเวลานะคะก็ได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้ สิบห้า ปี ในระหว่าง สิบห้า ปีนี้เกิดเสียชีวิตก็จะได้เงินค่าทำศพอีก สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สำหรับสิทธิกรณีทุพพลภาพนะคะ ต่อมาเราก็มาดูสิทธิประโยชน์กรณีตายนะคะ ทั้งทางเลือกที่หนึ่งและสองต้องจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า หก ใน สิบสอง เดือนยกเว้นอุบัติเหตุจ่ายมาแล้ว หนึ่ง เดือนนะคะ ภายใน หก เดือนก็รับสิทธิ์ได้นะคะ จะมีเงินค่าทำศพ สองหมื่นห้าพัน บาท เงินสงเคราะห์กรณีตายหากจ่ายเงินสมทบไม่น้อยกว่า หกสิบ เดือนนะคะ ก็คืออยู่ที่ แปดพัน บาท ซึ่งประเด็นนี้อาจจะ สงสัยนะคะว่าเออเราเพิ่งเปลี่ยนทางเลือกจากทางเลือกที่หนึ่งและสองนะคะ มาทางเลือกที่สองนับทางเลือกที่หนึ่งต่อเนื่องไหมนะคะ เดี๋ยวติดตามในสไลด์ถัดไปนะคะ แต่ก่อนอื่นเราจะดูข้อแตกต่างนะคะของสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพก่อนว่า เงิน สามสิบ บาทที่จ่ายส่วนต่างกันนั้นมีส่วนที่แตกต่างกันก็คือสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพนะคะ ทางเลือกที่หนึ่งจะไม่มีเงินสะสม บำเหน็จชราภาพเมื่ออายุครบ หกสิบ ปีจะมีเฉพาะทางเลือกที่สองนะคะ จ่าย หนึ่งร้อย บาทก็จะมีเงินสะสม ห้าสิบ บาทนะคะ ก็เหมือนเราจ่าย ห้าสิบ บาทไปในส่วนของกรณีเจ็บป่วย กรณีทุพพลภาพและกรณีตายนะคะ ส่วนอีก ห้าสิบ บาทก็เงินสะสมเป็นบำเหน็จชราภาพไว้ตอน เอ่ออายุ หกสิบ ปีนะคะ ก็จะสามารถออมได้ เพิ่มได้เดือนละ หนึ่งพัน บาท ปีหนึ่งไม่เกิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท มีการคิดดอกเบี้ยต่อปีให้สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะคะ อันนี้จะเป็นสิทธิประโยชน์ทั้งทางเลือกที่หนึ่งและสอง ทั้งข้อเหมือนและข้อแตกต่างกันนะคะ ทีนี้เราก็อยากทราบว่าแล้วตกลงนับรวมกันไหมนะคะ ซึ่งก็ไปอ้างอิงพระราชกฤษฎีกานะคะในมาตราสิบนะคะ ซึ่งจะให้ดูเฉพาะข้อความนี้นะคะ ซึ่งในการจ่ายเงินสมทบนะคะ เขาบอกว่าโดยให้นับการจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนตามมาตราหกจ่ายเจ็ดสิบบาทนะคะ มาตราเจ็ดจ่ายหนึ่งร้อยบาท และมาตราแปดจ่ายสามร้อยบาทรวมเข้าด้วยกัน และคำว่ารวมเข้าด้วยกันหมายความว่าอย่างไร ก็สรุปประเด็นคำถามนี้ให้เลยนะคะว่า นับสิทธิ์ต่อเนื่องไหมเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ เพิ่งเปลี่ยนทางเลือกจากทางเลือกที่หนึ่งมาทางเลือกที่สองนะคะ ก็สรุปประเด็นนี้เป็นแนวทางให้นะคะ ก็คือนับสิทธิ์ต่อเนื่องหากเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ เพิ่งเปลี่ยนทางเลือกที่หนึ่งมาทางเลือกที่สอง โดยการจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมของผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ทั้งทางเลือกที่หนึ่งจ่ายเจ็ดสิบบาทต่อเดือน ทางเลือกที่สองจ่ายหนึ่งร้อยบาทต่อเดือน และทางเลือกที่สามจ่ายสามร้อยบาทต่อเดือน ให้นับรวมเข้าด้วยกันนะคะ แม้จะมีการเปลี่ยนแปลงทางเลือกอย่างเช่นกรณีเงินสงเคราะห์กรณีตายนะคะ สมมุติเราจ่ายทางเลือกที่หนึ่งมาแล้วประมาณสี่ปีกว่านะคะ เหลืออีกไม่กี่เดือนจะครบหกสิบเดือนแล้วนะคะ ก็เพิ่งเปลี่ยนมาเป็นทางเลือกที่สอง ก็มีความกังวลว่าเอ๊ะเงินสงเคราะห์กรณีตายนี้จะเริ่มนับที่ทางเลือกที่สองใหม่ไหม ไม่นับรวมนะคะ นับรวมตั้งแต่ทางเลือกที่หนึ่งมาเลยนะคะ เหลือไม่กี่เดือนสมมุติเสียชีวิตทายาทก็จะได้เงินสงเคราะห์กรณีตายที่ แปดพัน นี้ไปด้วยนะคะ ซึ่งจากประเด็นคำถามนี้ก็จะสรุปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าไม่ว่าจะเป็นการจ่ายเงินสมทบทางเลือกที่ หนึ่ง สอง หรือ สาม เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงทางเลือก เราก็นับรวมการจ่ายเงินสมทบมาด้วยนะคะสำหรับทางเลือกที่ หนึ่ง และ สอง ไม่ค่อยมีข้อแตกต่างจะแตกต่างเฉพาะทางเลือกที่ สาม นะคะ หากใครที่เพิ่งเปลี่ยนจากทางเลือกที่ หนึ่ง และ สอง มาทางเลือกที่ สาม สิทธิประโยชน์ก็จะนับในส่วนของทางเลือกที่ สาม ซึ่งมีอธิบายคลิปก่อนหน้านี้ไว้แล้วนะคะ ถ้าต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามลิงก์ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็คงจะสรุปประเด็นนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ